เร็วๆไปรับพี่มาไหว้แม่ด้วยกันเร็วๆเร็วๆวันนี้วันแม่นะคะ วันนี้วันแม่ เอาแม่ตายเก็บเอาน้ำลูกเร็วเก็บเอาเก็บเอาลูกเก็บเอา
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้าสวยๆก่อน
ใจสวยใจสวย
จ้าก่อนจ้าก่อน
ใจสวย ยำเท้ายำเท้ายำเท้า
มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่พังปีใหม่ Channel นะคะเฮ็ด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 ตึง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 จึงเฮ็ดตึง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 จึงเอาวอร์มร่างกายวอร์มร่างกายตอนเช้านะคะเฮ้ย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 
เท้าดิ
สวัสดีวันแม่นะคะแม่แม่วันนี้นะคะ
เท้า
เราจับให้สาวปีนะคะ เป็นลูกกตัญญูลูกที่ดีนะคะ ไปไหว้แม่นะคะ มาดูว่าสาวปีของเราจะทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวขอวอร์มร่างกายแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเพิ่นแลนนะฮับแล้วเฮ้ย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 เจ้าเจ้าเจ้าดึงดึงอะดึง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 ฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไงตัวน้อยเฮ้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 ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วพ่อใหญ่เต็มไปฮับพี่แล้ว เออ เฮ้ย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 มามาค่ะมา โอ้ยเสียวไปใส่ยังนานแม่อยู่พี่ ไปฮับพี่เร็วไปฮับพี่เร็วเร็วเร็วไปรับพี่มาไหว้แม่ด้วยกันเร็วเร็วเร็ววันนี้วันแม่นะคะ วันนี้วันแม่ เห็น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  เอาสิไปอย่างทางนั้นทางเคยขามพี่แม่ ทางเคยขามคือบ่มา เฮ้ยอะ มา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 ฮับพี่เร็ว มารับพี่เร็วค่อยค่อยขามดีๆลูกขามดีๆค่อยค่อยอย่าต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าวโอ้ย บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว เอ้ เฮ้ยอะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า อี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 ดีใจแห้ง เฮ้ยเฮ้ยอุ่นน่ะอุ่นน่ะ การใส่ตูดอีก เฮ้ยเฮ้ย ดีใจจังเลยพี่ปีเข้ามาหาแล้วติละ หนูมีเพื่อนเล่นแล้วเอ้ย เดี๋ยวให้ทักทายกันกัน ให้ทักทายก่อนเนอะ อะเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ <laughs> ทำอะไรใบข้าวฮะ แม่พุ่นนี่เนาะ เก่งคัก เอา ถามกันคุยกันให้มันแล้วซะ อ้าวน้อยๆนั่นแม่ น้อยๆนั่นแม่ไปเฮ็ดอีหยังนั่นไปกินน้ำเหี่ยวโอ้ยแซ่บหลายเอ็มดีเอ็มดี วิตามินซีหลาย เอาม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 า มาใบข้าวมา มาเร็วผู้ใดสิเอาดอกไม้ไหว้แม่เด้อมาเด้อ วันนี้วันแม่นะคะ ขอให้แม่ต่ายเป็นแม่ที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง รักลูกรักเต้าเลี้ยงลูกให้ใหญ่ไวๆเลี้ยงง่ายๆเก็บมาให้แม่มาตั้งปีมาตั้งปีลูก เอาแม่ตายเก็บเอาน้ำลูกเร็วเก็บเอาเก็บเอาลูกเก็บเอาตายเก็บสูงบนสูง นอนลงดีๆนอนลงดีๆเฮ้ยได้น้อยๆน้อยๆน้อยๆ น้อยๆน้อยๆน้อยๆก็อยากอันนี้ในเขาเอามีส่วนร่วมในเขาเอาตายมาพี่ตาย ตายมาตายมาเฮานิ่งเฮานิ่งเฮานิ่งไว้ลูกนิ่ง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 อ่ะอ่ะ เออ น้อยๆน้อยๆน้อยๆไปกวนเขา น้อยๆไปกวนเขาน้อยๆไปกวนเขาเบิ่งว่าเบิ่งว่าเบิ่งว่า ตัวป่วนตัวป่วน เขาสิไหวแม่ก่อนลูกใบเขาเอ้ยอย่าไปกวนพี่ <laughs> ใบเขาบอกหนูก็อยากไหวคือกัน <laughs>
เอาไม่มา
โอ้ย
เอาไปแม่กัน
ตัวป่วนเอ้ย ตายบนสูงลูกตายบนสูง สูงลูกสูง พักกันหันไปอย่างทางนั้น
ไป เก็บ เก็บมาบน บนเนี่ยเก็บไป บน เก็บ สูง เก็บมา
เก็บเอาเก็บเอาลูกเก็บเอาตาย เออนั่น
เก็บ
เออ
ได้ไหม
เออเลี้ยงลูกให้ใหญ่ไวๆมีน้ำนมให้ลูกกินได้หลาย
มา มา
เป็นแม่ที่ดีนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง <laughs> บ่ให้พ่อเลยติถือไว้เลย เงิน เอาให้พ่อเอาให้พ่อ เอาคุยกันต่อหยอกกันไป โอ้ดีใจหลายจนก่อนต้องข้ามหลุด โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปกินนมพี่แล้วเฮ้ยเจ้าเจ้าเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ก็ถอยหนี <laughs> ตะเอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุ๊บจุ๊บ
ใช้ถุงมือ
อะจุ๊บปุจุ๊บปุจุ๊บปุ จุ๊บปุจุ๊บปุจุ๊บปุ พระตายเอาปีพระ เอ้ยน่ะแม่เล่นน้ำนองน่ะแม่ หืมหืมหืม หืมหืม พี่บ่ได้เข้ามาหาหลายมือแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยหลังนะถอยหลังใต้เขาไอ้ละไอ้ละไอ้ละ เอ้ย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  นั่นนั่นเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว กวนเขาดีแต่แท้ หน่อยๆนี่ ปุ่น สามแม่ลูกคู่ชื่นนะคะ เสียงปีปีแม่ ปุ่น จุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่ รักกันรักกัน เสียงดีแม่นแม่ตายแม่เด้อคุณ <laughs> หน่อยๆก็จะไปทางใดก็จะเล่นเป็นรับหนาเขาไว้ พูดอะ ใบข้าวบอกพี่ปีนี่ตาเอ <laughs> หนูกินถึงว่าจันมาหนูบ่ต้องได้ยื้อเลย <laughs> น่ะ ป้าน้องอยู่นิ่งๆดู
เปิดขา
มีการเปิดขาอีก เปิดขาให้น้องดูดอีก เปิดขาให้น้องดูดอีก เออนอนแล้วมันเออนอนลงนอนลงเออไอ้หลานหนีมาหยังนั่นพี่นอนนั่นนั่น เออนั่นแม่ เออนั่นพี่นอนแล้วนั่น นอนนะน้อง แล่นไล่กันแล้ว ลัดซ้ายลัดขวาคือกันละวะ เอา เอา สิไปปองใด เอา <laughs> เอา เอา เออ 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 เฮ้ย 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 อย่าขุด อย่าขุด งงเลย ใบข้าวบอก พี่ปีจะไปไหนแน่ท่าน อย่าพาน้องเดินหลาย เนาะแม่ต่าย แอบแอบ เสียงเขียดตะหน้าห้อง แอบแอบ
เอา เอา เอา
เฮ้ย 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 เออ น้อยๆ ก็มีเสียงนะ <laughs> ได้ยินเสียงพี่ไร เจ้าของก็ออกเสียงคือกัน เอานอนลง เออ นอนลง เอาน้อง นอนลง นอนลง เออ เออ นอนลง เอ้ย เป็นตาฮักแท้ เออ สลันเฮโย สลันเฮโย งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ จ้าสวยกันแล้ว จ้าก่อน จ้าก่อน เร็วๆ เร็วๆ เสียง เอาไปสิจ้า เอาเร็วๆ ข้าแต่หยอกกันนี่หัน จ้าสวยก่อน จ้าก่อน เสียง เสียงก่อน เออ ใส่แม่ต่ายดิ เอาแม่ต่ายจ้าสวย ต่าย นั่น มันลัดหน้าแม่ไว้อีก จ้าสวย จ้าสวยก่อนลูก ต่าย เสียง อ้าว มิดจัด เมืองไปลัดหน้าแม่ไว้แม่ เอาต่ายจ้าก่อน จ้าสวยก่อนลูก เร็ว จ้าก่อน ลูกเขามาอยู่นำนี่ บ่จ้าบ่เจอเลย เร็ว ข้าแต่ห่วงลูกอยู่ อ่ะ ได้น้อย ได้น้อยจ้าบ่ น้อยๆ นั่น เออ จ้า <laughs> จ้า ว่าซั่น น้อยๆ ก็จ้า เอา เอา นอนเกียกแล้วบัดนี้ เอา เอาเลย ใบข้าวขึ้นเลยลูก ใบข้าวขึ้นเลย เอาใบข้าวขึ้นเลยลูก ใบข้าว <laughs> ใบข้าวบ่กล้า ใบข้าวบอกตัวใหญ่จัง หนูขึ้นไม่ถึงจ้า หนูตัวเล็กเลย จู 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 เฮ้ย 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 แม่ก็สิคุ้มให้แต่ลูกกินนมลูก ก็บ่ทันได้อยากเนาะ จะไปขุดหลุมไว้ให้น้องเล่นอีกได้ อย่าขุดได้ นอนดีๆนอนดีๆไอ้หลานนอนคือพี่เบิ้ง ข่าวนอนคือพี่เบิ้ง อ่ะเร็ว เฮ็ดหยังจังสัน สิเกียกดินติ ฮัดจะกัดจะกัดจะตัด <laughs> อีเนาะ ฮึดะฮึดะฮึดะสิไปใส่สิไปใส่เออสิไปใส่ลัดไว้เลยลัดไว้เลยเออเออเออ เออ เออไปจะก็ตุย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  <laughs> ลัดเขาเจ้าของลมเองเนาะ เฮ้ย เอาเสร็จละบัดนี้พี่ผ้าหาวละบัดนี้เอา เอา พี่ผ้าหาวละบัดนี้เอา เอ้ย สงบนิ่งแล้ว